ช่วงเคลียร์ สามG กับพี่มาร์ช พี่มาร์ชประทะบล็อกเกอร์ at macroart จากพันทิป .com at octopus จาก ดรอยแซน .com และสุดยอดแฟนพันธ์แท้สมาร์ทโฟน
พี่มาร์ชครับเอ๊ะพอหมดสัญญาปุ๊บเนี่ยได้คลื่นกลับมากสทชเข้าไปดูแลปุ๊บเนี่ยนะครับสมมติว่าวันหนึ่งเราเรารู้สึกว่าเราพร้อมที่จะมีการประมูลละแล้วก็มีโอเปอเรเตอร์เข้ามาประมูลนะครับแล้วมันจะมีมาตรการยังไงที่ทำให้กระบวนการเปลี่ยนผ่านเนี่ยมันราบรื่นมากที่สุดบ้างครับ
ครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ค่อนข้างหนักใจตรงที่ว่าประชาชนพี่น้องประชาชนคุณป้าคุณน้าคุณอาไม่รู้เรื่องหรอกไอ้โทรศัพท์เนี่ยหลานมันซื้อมาให้ ไอ้พันแปดอะไรก็ไม่รู้แหละ เมื่อหมดปั๊บจบเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือจะทำอย่างไรให้เมื่อมีการประมูล แล้วเนี่ยคนที่ประมูลได้เขามารับช่วงต่อได้อย่างมีประสิทธิภาพไม่มีปัญหา ความหมายก็คือเราก็ต้องบอกประชาชนว่าอ้าววันประมูลวันนี้นะ หมดแล้วนะการให้บริการณจุดเดิมเนี่ยจะหยุดลงแล้ว พี่น้องประชาชนที่ไม่ย้ายก็คงจะต้องยอมรับว่าหนึ่งอาจจะต้องไปอยู่กับโอเปอเรเตอร์รายใหม่นะโดยอัตโนมัติก็ได้หรือตอนนี้ยังมีการพูดคุยกันอยู่ยังยังไม่มีคำตอบตอนนี้นะครับเพราะเนื่องจากว่าคำตอบนี้เราไม่ได้เร่งตอบเพราะเนื่องจากว่ายังไม่มีผู้รายใหม่มารับแต่เราต้องมาพิจารณาว่าเอ๊ะถ้าประชาชนไม่สนใจไม่ย้ายฉันไม่สนฉันไม่รู้ด้วยซ้ำอยู่ๆมันดับ เอ๊ะเราใช้มันดับไหมเพราะเราเตือนแล้วนะหรือจะให้มันไม่ดับ เอารายใหม่รับไปเลยเอ๊ะรายใหม่เขาจะรับหรือเปล่าเขาอยากได้หรือเปล่าโอ้โหอันนี้เป็นปัญหาใหญ่เพราะมันเป็นจำนวนเป็นสิบสิบล้านรายใช่ไหมครับเราก็ต้องค่อยๆพูดคุยกันนะครับในในที่คิดว่าจะเกิดขึ้นในปีปีหน้าเนี่ยนะเขาต้องมีการเตรียมการตรงนั้นน้องๆก็จะเห็นว่าชัดเจนเลยว่า ลุงป้าน้าไม่รู้เหมือนพวกเรานะในต่างจังหวัดพวกเรานี่ตามข่าวตลอดดูพันทิปดูหนังสือพิมพ์เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะทำยังไงให้ ประชาชนเป็นสิบล้านเหล่านี้เขาได้รับบริการ อันนี้เป็นเป็นปัญหาหนักหนักอกนะ แต่อย่างไรก็ตามก็คิดว่ามันคงจะต้องมีมาตรการที่ดีที่สุดที่จะทำให้ทุกฝ่ายอยู่ร่วมกันได้ นะครับอันนี้พี่ยังตอบไม่ได้ในวันนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้เป็นการทำงานอยู่แต่ที่แน่ก็คือต้องไม่ให้ซิมดับก่อนขั้นแรก ให้มี การดำเนินการเตรียมการในการประมูลแล้วก็เตรียมการในวันหมดเมื่อหมดแล้ว เขาเหล่านั้นที่ไม่ยอมไปไหนจะทำอย่างไรอันนี้ อีกปีหนึ่งได้เจอแน่ได้เห็นแน่
เป็นไปได้ไหมถ้ากสทชประมูลล่วงหน้าเลย
มีการดำเนินการในการดูว่าเอ๊ะการประมูลเนี่ยต้องประมูล เมื่อหมดสัญญาสัมปทานทันทีหรือไม่ถ้าผู้ถือหุ้นเสียหายกสทชถูกฟ้องเลยถ้าเกิดทำดำเนินการอะไรที่ไม่ระมัดระวัง